เบนซ์ เรซซิ่ง ถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตหลังออกจากเรือนจำเข้าเต็มเต็ม สองตัวตรง ยิ้มได้อีกครั้งเบนซ์ เรซซิ่งสุดดีใจถูกลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบหก ครั้งแรกในชีวิตหลังได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวตรง ประกาศผลกันไปแล้วสำหรับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายคนถูกรางวัลใหญ่ไล่เรื่อยไปจนถึงรางวัลเล็กแม้แต่คนดังอย่างเบนซ์ เรซซิ่งก็ยังถูกรางวัลลอตเตอรี่กับเขาด้วยเหมือนกัน ล่าสุดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก หนุ่มเบนซ์ก็ได้โพสต์รูปภาพลงบนอินสตาแกรมเบนซ์ เรซซิ่งด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับชูของดีไว้ในมือนั่นก็คือสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวตรง สิบสี่ พร้อมระบุแคปชั่นว่าสองตัวสำเร็จละงวดหน้าขอสักหกตัวนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันวันพันกว่าเรื่อง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม โดยการถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้ของหนุ่มเบนซ์ถือว่าเป็นการประเดิมรับความโชคดีครั้งแรกหลังได้รับอิสรภาพ ออกจากเรือนจำหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันอย่างมากมาย เช่น โชคดีแล้วครับ ต่อไปมีแต่สิ่งดีๆครับถูก สิบสี่ เหมือนกันค่ะ กลับมาใบ้หวยเถอะนะ งูยอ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 เป็นการเริ่มต้นที่จึ้งมากค่ะ เฮีย เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะค่ะ งวดหน้าขอตามหน่อยครับ บอก เอฟ ซี บ้างนะคะ ไม่ได้เล็ง สิบสี่ นะเล็งหน้า ไม่บอกบ้างเลยนะพ่อ ต่อจากนี้จะโชคดีตลอดไปค่ะเป็นต้น ทั้งนี้ทีมงานเดอะไทเกอร์ก็ขอแสดงความยินดีกับเบนซ์ เรซซิ่งและผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้กันทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมไปขึ้นรางวัลตามที่กองสลากกำหนดเพื่อรับเงินกันด้วยล่ะ